إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقال الله تعالى في القرآن العزيز ولنبلونكم من شيء بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺได้ทรงเมตตาเรานะครับเช้าวันนี้นะครับเป็นอีกเช้าหนึ่งที่อัลลอฮฺได้ทรงประวิงลมหายใจของเรานะครับ ให้หัวใจของเรา ได้มีโอกาสที่จะ ทำหน้าที่ด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้า วันศุกร์นะครับเช้าวันศุกร์แล้วก็ในวันศุกร์นี่แหละครับพี่น้องครับเริ่มตั้งแต่เมื่อคืน หลังจากที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าบะดามักริบนะครับหลังจากมักริบไปแล้ว นั่นก็นับนะครับก็คือวันศุกร์นั่นเองนะครับมาอีกวันหนึ่ง พระที่รักของเราครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆและก็ในส่วนตัวของผู้ที่ศรัทธาครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แนะนำกับเราครับว่าให้อ่านอัลกุรอานมากๆโดยเฉพาะ ท่านนบีแนะนำให้อ่านสุเราะห์ อัลกะฮฟีนะครับเป็นสุเราะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สนับสนุนส่งเสริม และก็แนะนำให้เราอ่าน พระที่รักของเราครับดังที่เรียนแหละครับว่าหัวใจของผู้ที่ศรัทธา บางครั้งอาจจะกระทบกระทั่ง กับความเหนื่อยล้า ความ รู้สึกว่าจะทุกข์ระทม เกิดขึ้นแน่นอนครับหัวใจ สี่ห้องเล็กๆเนี่ยทำหน้าที่นะครับบางครั้งหัวใจของเราเติมไปด้วยกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เรื่องราวของอิสลาม บางครั้งหัวใจของมนุษย์นั้นเติมไปด้วยกับความอิจฉาริษยา มันก็จะทำให้หัวใจนั้นทำหน้าที่มีผลต่อร่างกายมีผลต่อคำพูด มีผลต่อการกระทำ แต่ถ้าหากว่าหัวใจของเราวางไว้ที่สูง มอบไว้แด่พระองค์นะครับเราก็จะบรรจุความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ไว้ในหัวใจของเรา นะครับบรรจุในสี่ห้องหัวใจ ไม่มีอะไรอื่นเลยเว้นแต่อิลลัลลอฮ์เว้นแต่พระองค์เท่านั้นหัวใจของเราจะมีความสุข อีกทั้งสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ภารกิจของเรานะครับลุล่วงเพื่อกับความดีงามเราก็ต้องแสวงหาบุคคลที่อัลลอฮ์ได้ทรงส่งมาเป็นแบบอย่างให้กับเรา นั่นก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นพี่น้องที่รักขอเราครับชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เรานั้นได้เป็นผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ แต่หากว่าจะถามว่าแต่ละคนไม่ถูกทดสอบเลยใช่ไหมไม่ใช่ครับพี่น้อง ทุกคนก็จะถูกทดสอบหมดแหละครับการทดสอบอย่างไรล่ะ ฉะนั้นพี่น้องที่รักของเราครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ที่มนุษย์เนี่ยจะต้องเผชิญ กับบททดสอบที่ถูกเตรียมไว้ ใช่ไหมครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พวกเราทุกคนนะครับมนุษย์ทุกคนก็จะได้รับการทดสอบตั้งแต่เรายังเด็กเลยใช่ไหม ตั้งแต่ยังเด็กลองนึกนะครับว่าเด็กตั้งแต่เกิดมาเราได้รับการทดสอบอย่างไร ในสมัยเรียนเนี่ยนะครับ ต้องถูกทดสอบไม่ใช่นะครับสมัยเรียนต้องทำอะไรล่ะเริ่มแรกก็คือการทำการบ้าน บททดสอบให้เราได้รู้ถึงบทรู้ถึงความทำความเข้าใจ <coughs> ในบทเรียนครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะเลื่อนขั้น ไม่มีเด็กนักเรียนคนไหนครับที่บอกว่าเธอขึ้นไปเลยนะอนุบาล1 2 3 ป.1 ป.2 ป.3 จนกระทั่งจบปริญญา ต้องทดสอบทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครที่จะ ผ่านกฎเกณฑ์หรือ เกณฑ์การเรียนนั้นไปได้คนทำงานก็ต้องมีช่วงของการทดสอบเสร็จแล้วจากการ เสร็จจากภารกิจของการเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทจบด็อกเตอร์หรือยิ่งกว่านั้นก็แล้วแต่ นะครับถ้าจบเป็น นักเรียนเป็น เจ้าหน้าที่ใหม่พนักงานใหม่ก็อาจจะต้องมีการทดสอบเรื่องของการทดลองงานก่อนใช่ไหม ถ้าไม่ผ่านก็ถือว่าถ้าไม่ได้เกณฑ์อย่างที่เขาต้องการ แน่นอนครับงานนั้นก็รู้สึกจะค่อนข้างยากใช่ไหมครับทุกอย่างต้องถูกทดสอบหมดเลย บททดสอบเนี่ยเป็นนะครับมันเป็นเพียงแค่อะไร ถ้าเรามองสรุปแล้วมันเป็นแค่ตัวชี้วัดเท่านั้นเองนะครับในโลกนี้ ทีนี้พี่น้องที่รักของเราครับเราจะผ่าน เกณฑ์และมาตรฐานที่มนุษย์ตั้งไว้หรือไม่ครับสิ่งนี้ก็อยู่ที่การพินิจพิจารณาแต่สิ่งที่สำคัญ การทดสอบของอัลลอฮ์นั้นไม่ใช่การทดสอบวิชาความรู้แต่เป็นการทดสอบอะไร อัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงเมตตาอัลลอฮ์ได้ทรงสอนมนุษย์รู้และมนุษย์นะครับมีสติปัญญาในการใคร่ครวญในการพินิจพิจารณาว่าเขามีความถนัดชัดเจนมีความถนัดทางด้านสัมมาอาชีพอย่างไร บางคนชอบเป็นทหารชอบเป็นตำรวจชอบเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจชอบใช้ศิลปะต่างๆที่ ในสาขาที่เรียนมาใช้ประกอบวิชาชีพคือทุกคนมีการแสวงหานะครับสิ่งนั้นเป็นสิ่งเรื่องของวิชาความรู้ต่างๆที่มนุษย์นั้นรู้ แต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบก็คือความศรัทธาครับ มีสตังค์เยอะไม่ใช่หมายความว่าเขาจะประสบกับความสำเร็จในชีวิต มีเพื่อนฝูงมากมายมียศถาตำแหน่งไม่ใช่หมายความว่าเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับใน โลกนี้ คนร่ำรวยที่มีความทุกข์ก็มากมายใช่ไหม คนร่ำรวยที่มีความทุกข์ที่มากมายก็เยอะนะครับอาจจะดูว่าชีวิตเขาช่างมีความสุขเหลือเกินแต่ใครจะรู้ล่ะ บางครั้งหัวใจอาจจะมีความทุกข์ระทมอยู่ก็ได้จากความร่ำรวยที่นอนไม่เต็มอิ่ม มากมายนะครับพี่น้องที่รักของเราครับฉะนั้น ที่มีอยู่ในหัวใจของทุกคนเนี่ยนะครับก็คืออีหม่านที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์แต่ถ้าหากว่าหัวใจของเขานั้นเป็นหัวใจที่มีความศรัทธามั่นต่ออัลเลาะห์ หัวใจแหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญ ครับเขาจะได้รู้ว่าผู้ใดที่มีความคู่ควรกับรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์จะทรงเตรียมไว้ให้ ใช่ไหมครับเริ่มที่หัวใจนี่แหละครับตั้งเจตนาตั้งความ แน่วแน่แคบเข็มมุ่งที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับฉะนั้นพี่น้องที่รักขอแล้วครับแน่แท้แล้วเนี่ยการทดสอบย่อมประสบกับทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรก็ตาม ครับอย่าท้อ และก็อย่าระทมนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะคุยกันว่าแด่หัวใจที่อ่อนล้าเราจะหาทางออกกับหัวใจการเป็นอยู่ของเราอย่างไรครับการทดสอบย่อมประสบครับไม่ว่าจะยากดีมีจนก็จะต้องถูกทดสอบกันทั้งนั้นครับแต่การจะผ่านบททดสอบไปได้นั้นต้องใช้ความ อัลซอบร ความอดทนอย่างมากครับ ครับพี่น้องที่รักของเราครับอายะกุรอานที่อัลลอฮ์ได้ทรงบอกพจนาถดำรัสเฉลยให้กับเรานะครับว่าวะลานาบลูวันนะกุมบิชัยอิมินัลคาว ครับอัลลอฮ์ได้ทรงทดสอบอย่างแน่นอนครับว่าอัลลอฮ์จะทรงทดสอบพวกเจ้าด้วยสิ่งหนึ่ง ด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นอะไรครับ ความกลัว ความหิวนะครับจากความกลัวจากความหิวนะครับดูสิครับว่าเราเคยผ่านเกณฑ์ทดสอบอย่างนี้ไหมนะครับความมินันเขาฟวันจัว วานักซิมินันอัมวาลินะครับแล้วก็จากอะไรจากการสูญเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง ดูสิครับว่าเราเคยสูญเสียอะไรไหมหรือจากบุคคลที่เขามีนันอัมวาลิ จากทรัพย์สมบัติ ชีวิตและก็ผู้ที่มีธุรกิจหนึ่งและหรือเป็นผู้ที่เป็นนักประมุขที่ประกอบสัมมาอาชีพทางด้านเกษตรกร เกษตรกรรม นะครับอัสมารอตนะครับบรรดาพืชผลต่างๆและต่อไปอะไรเอ่ยถ้าเขาผ่านบททดสอบนี้ไปได้ อัลลอฮ์พระองค์ได้ทรงแจ้งข่าวดีแล้วก็บอกจงไปบอกกับเขาเถิดว่า ข่าวดีหรือให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปแจ้งข่าวดีให้กับเขาสำหรับผู้ที่เขานั้นผ่านการทดสอบวะบัชชิริศซอบิรีนวะบัชชิริศซอบิรีนแจ้งข่าวดี ให้กับผู้ที่เขานั้นอดทนเอาซอบรอดทนนะครับอดทนอย่างซอบรุนจามีล อดทนอย่างสวยงามซอบรุนจามีลุนทดสอบอย่างมีความหรือซอบรุนหรือซอบัตอายุทดสอบถ้าใครเจ็บไข้ไม่สบายเจ็บป่วยก็ดูซิว่าซอบรุนจามีนอย่างท่านนบีอายุเป็นอย่างไร ซอบัตอายุเป็นอย่างไรทดสอบเนี่ยเป็นแล้วครับบางครั้งบางเรื่องเนี่ย บางทีการทดสอบนะครับต่างๆมันอยู่ที่หัวใจจริงๆว่าจะรับได้ไหม นะครับจะรับได้หรือเปล่านะครับ แต่พี่น้องที่รักของเราครับจะอายะเนี่ยอายะกุรอานในอายะนี้ครับอยู่ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์นะครับซึ่งเป็นซูเราะห์ที่2อายะที่155นะครับดูซิครับว่าเป็นอย่างไรทำให้เราทราบนะครับว่า แท้จริงการทดสอบย่อมมาในรูปแบบที่แตกต่างกันใช่ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ความรักการงาน หรืออื่นอีกมากมายครับ หลายคนอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าเอ๊ะทำไมอ่ะ เราไม่เกิดมาบนกองเงินกองทองนะ บางคนน้อยใจไปเอ๊ะทำไมฉันเนี่ยยากจนเหลือเกินฉันก็ละหมาด5 เวลานะ ทำไมคนอื่นเขาที่เห็นเนี่ยเขาไม่เห็นต้องทำอะไรเลยแต่ทำไมรวยเอารวยเอาครับทรัพย์สินเงินทองมากมายครับ ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นทำไมคือจะต้องเราก็ตั้งคำถามว่าทำไมต้องลำบากด้วยล่ะทำไมเราไม่มีเงินซื้อสิ่งต่างๆที่เราต้องการทำไมเราไม่ได้ไปในที่เราอยากไปทำไมเราหน้าตาไม่ดี นะมีเรื่องราวที่ถามว่าทำไมทำไม แต่ไม่ถามว่าอะไรบ้างล่ะที่อัลลอฮ์ทรงให้กับเรา มีคนมาซื้อแขนของเราข้างนึงบอกให้สัก5 ล้านเอาไหมไม่เอา มีคนบอกขอซื้อลูกตาท่านบอกว่าท่านไม่รู้อยากจะมีสตังค์ใช่ไหมขอซื้อลูกตาสัก10 ล้านขายไหมไม่ขายหรอกครับ ครับแสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยนับเนี่ยมะความเมตตาจากอัลลอฮ์มากมายแค่ลมหายใจของเราเนี่ย วันละ100,000 ครั้งกับ หัวใจที่เต้นทำหน้าที่เนี่ย พี่น้องครับตั้งแต่อูแวแรกจนกระทั่งวันใดก็ตามที่หัวใจหยุดเต้นนั้นหมายถึงว่า อัลเมาส์ความตายก็มาแทนที่แล้วครับ พระที่รักก่อนแล้วครับทำไมเราต้อง หน้าตาไม่ดีทำไมเราไม่เก่งทำไมเราต้องมีโรคภัยทำไมทำไมทำไมอยู่นั่นแหละทำไมทำไมทำไม ลิมาซา ลิมาซาทำไมทำไมครับ อัลลอฮ์ไม่ทรงยุติธรรมกับเรากันนั้นเดี๋ยวลองตั้งคำถามสิ อัลลอฮ์ไม่ทรงยุติธรรมกับบ่าวของพระองค์ขนาดหรือนะครับพี่น้องครับย่อมไม่ใช่เช่นนั้นอย่างแน่นอนใช่ไหม ต้องขอบคุณอัลลอฮ์นะครับที่มีชีวิตวันนี้ ตอนนี้พี่น้องที่รักของเราครับสำหรับใครคนหนึ่งที่อาจจะโอดครวญกับความยากจนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จนเหลือเกินไม่มีสตางค์เลย แต่เป็นน้องครับอย่าลืมนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่า สิ่งที่เป็นบารอกะห์ความจำเริญจากทรัพย์สินเงินทองต้นน้ำต้องบริสุทธิ์ นะครับเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราครับว่า ในยุคใกล้ๆวันดับสลายของโลกนี้วันกิยามะห์ผู้คนจะไม่สนใจหรอกว่าทรัพย์สินของเขาจะได้มาอย่างไร ได้มาจากสิ่งที่เป็นฮารามสิ่งที่อิสลามไม่สนับสนุนเป็นสิ่งที่ต้องห้ามไหมดูสิครับว่า และมันก็เห็นจริงนะ ไม่นานนี้เขามีการจัดอันดับบุคคลนะครับประเทศไหนไม่รู้แหละนะครับดูสิ จัดอันดับคือสังคมเขาไม่สนใจหรอกครับว่าคนนั้นจะรวยมาแบบไหนขอให้รวยก็แล้วกันนะครับ ดูสิครับว่าคนที่ถูกจัดอันดับอยู่ประจำประจำเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำเมา เราทำได้ไหมล่ะ <laughs> พี่น้องครับเขาไม่สนหรอกว่าสิ่งนั้นจะทำให้เกิดความเสียหายกับสังคมอย่างไร แต่เขาสนใจเพียงว่าคนนี้ถูกจัดอันดับ เป็นที่หนึ่งเป็นที่หนึ่งเป็นที่หนึ่งใช่ไหมครับล่าสุดนี้นะครับ ขับรถมาก็ฟังรายการของ รายการวิทยุนะครับดีมากเลยบอกว่าเขามีการจัดอันดับคนรวยนะครับ คนติดอันดับรวยนะครับ รวยมากเลยนะครับแม้กระทั่งช่วงโควิดนะครับหลายคนทำเงินกับ ธุรกิจนั้นได้มากมายนะครับรวยติดอันดับติดอันดับล้าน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 ไปเลย มากมาย ก็ไม่สนใจว่าสตางค์จะได้มาจากไหนการคดโกง คนมีสตางค์นะครับแต่ไม่มีคุณธรรมก็เยอะนะครับไม่มีคุณธรรม ไม่มีความจริงใจต่อคนมากมายก็เยอะ เขาบอกว่า สตังค์เนี่ยนะครับมันง้างเหล็กได้ ใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องจริงแต่อิสลามผู้ศรัทธาทำได้ไหมไม่ได้ฉะนั้นคนจนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราเป็นข่าวดีนะครับว่า จากท่านอบูฮุเรเราะห์ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับชื่อเดิมก่อนที่ท่านจะรับอิสลามนะครับก็คืออับดุลชัมส์ครับท่านซึ่งในกลุ่มชนของท่านเนี่ย เป็นกลุ่มชนที่มาจากกลุ่มชนที่ นับถือนะครับบรรดาดวงอาทิตย์นะครับนั่นคือความ สังคม ของชาวอาหรับยุคก่อนๆแล้วท่านก็มารับอิสลามผู้ที่เชิญชวนสู่อิสลามคืออับตุไฟอัดดาวส์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มชนของท่านแล้วก็ชื่ออับดุลเราะห์มานนบีก็ตั้งชื่อให้ อับดุลเราะห์มานบินซัคเราะห์นะครับและแต่สมมติที่เรียกก็คืออบูฮุรอยเราะห์มะตุลลอฮุอันนะครับท่านนบีบอกอย่างนี้ครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ยะดคลุฟุกรออุลมุสลิมีนันมุสลิมันญันนะกับลาอากนียาอิฮิม บินิสฟินเยามีวะฮุวะคอมสมะอามินนะครับ ก็คืออย่างไรครับท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกอย่างนี้ครับว่าที่แจ้งจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า คนจนจากบรรดามุสลิมนั้นจะได้เข้าสวรรค์ก่อนคนรวยเท่าไหร่ จากพวกเขาครึ่งวัน นะครับครึ่งวันนี่หมายถึงอะไรนะครับครึ่งวันก็คือ500ปีอันนี้นับมิติของเวลาไม่ใช่ในโลกนี้นะ คนที่มีความยากจนแต่ปฏิบัติดีเนี่ยพี่น้องครับเขาจะเข้าสวรรค์ก่อนคนรวยถึง500ปีและนบีก็บอกว่าฉันรักที่จะอยู่กับคนจน แต่ต้องเป็นคนจนที่แบบไหนเป็นคนจนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คนจนที่ไม่น้อยอกน้อยใจต่ออัลลอฮ์แล้วก็มุมานะพยายามในงานนั้นๆนะครับมุมานะพยายามในงานนั้น นะครับและเขาจะได้เข้าสวรรค์นี่อัลลอฮ์ได้ทรงรับรองแล้วนะครับบางคนพี่น้องครับอาจจะมีความรู้สึกว่ามีปมด้อยเป็นความต่ำต้อยหากใครกำลังคิดอย่างนั้นลองย้อนกลับไปดูซิว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราร่ำรวยกันนั้นหรือ วันนี้ใครจนวันนี้ใครหิวลองหันไปดูนบีสิครับว่าเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านนบีแล้วเอามาเป็นคันลองแห่งการดำเนินชีวิตท่านนบีไม่เคยรับประทานอาหารอิ่มติดต่อกันใน1วันใน3มื้อติดต่อกันอย่าว่าแต่3มื้อใน1วันเลยครับแม้แต่เวลา1อาทิตย์เนี่ยท่านนบีก็ไม่เคยรับประทานอาหารติดต่อกันถึง3มื้อในแต่ละวันแต่ละวัน แม้กระทั่งก่อนที่ท่านนบีจะกลับไปสู่อัลลอฮ์ครับ ท่านนบีก็ยังรับประทานอาหารนะครับไม่อิ่มมื้อซะด้วยซ้ำ บ้านของท่านนบีนะครับ ไม่เคยมีควันไฟขึ้นเป็นสองข้างแรมสองข้างแรมนี่เท่าไหร่นะเดือน2เดือน วันนี้ถ้าหากว่ายากจนอัลฮัมดุลิลละอัลลอฮ์ยังให้จนอยู่ไม่เป็นไรถ้าหากรวยกว่านี้อาจจะเป็นคนที่ลืมอัลลอฮ์ก็ได้ บางคนเปลี่ยนรถได้นะครับบางคนเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนสถานะให้ไปเกิดความร่ำรวยแต่บางทีนิสัยเปลี่ยนไปด้วยก็เยอะใช่ไหม นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาศัยอยู่ในคฤหาสน์กันนั้นหรือ ลองดูสิครับ ท่านสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์หรูหราหรือไม่เปล่าเลยครับพี่น้องครับเสื้อของท่านนบีเนี่ยมีรอยปะชุนเต็มไปหมด ตอนนี้ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ว่าเราได้เสื้อใหม่ตัวหนึ่งบิสมิลลาห์ก่อนที่จะสวมใส่ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ วันนี้ได้เสื้อผ้าใหม่โอ้อาหารแล้วขอบคุณอัลลอฮ์ที่เราได้มีโอกาสได้สวมเสื้อผ้าใหม่ ท่านนบีใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายทั้งที่ท่านเป็น บุคคลที่ทรงเกียรติที่สุดที่อัลลอฮ์ได้ทรงเมตตาท่านสถานภาพของท่านเนี่ย <coughs> พี่น้องครับ เป็นสถานภาพที่ใครก็ตามที่ปฏิบัติตามเขาจะได้รับความดีงามจากอัลลอฮ์แล้วทำไมนะครับทำไมล่ะต้องหันกลับมากี้เราถามว่าเอ๊ะทำไม สักครู่ถามทำไมต้องจนทำไมต้องลำบากทำไมต้องไม่มีคนเหลียวแลเลยทำไมทำไมทำไมพอทำไมมากๆชัยฏอนเข้ามาแทรกบางคนก็โดดตึกไปเลย บางคนพอทำไมทำไมก็ไม่มี ความคิดที่เริ่มจะทำอะไรแล้วครับ หรือจะเซตเรื่องราวยังไงทำยังไงทำไม่ได้นะครับ กับหลายคนก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ครับทั้งที่ความจนไม่ใช่เครื่องบ่งชี้ว่ามนุษย์นั้นสูงส่งหรือต่ำต้อยไม่ใช่เลยครับ <coughs> ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราเนี่ย คนจนจะได้เข้าสวรรค์ตั้งก่อนคนรวยตั้ง500 ปี เพราะอะไรทรัพย์สินของเขาไม่ต้องสอบเยอะอะใช่ไหม คนรวยอันนี้ไม่ได้ว่าคนรวยคนรวยน่ะดีนะครับรวยเพื่อจะได้เป็นสาเหตุของความรวยก็จะได้ทำให้ <coughs> มีเรื่องของซะกาตเรื่องของการช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับเวลาละหมาดที่มัสยิดนะครับแต่เรื่องของซะกาตอยู่นอกมัสยิดแต่ว่าอยู่คู่กัน ในอายะห์กุรอาน <coughs> พี่น้องครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักของเราครับความมีเกียรติไม่ได้อยู่ที่ความจนความรวย แต่ความมีเกียรติคือเขานั้นหัวใจของเขานั้นศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ครับฉะนั้นพี่น้องที่รักของเราครับไม่ใช่มาตรวัดว่าคนคนนั้นเมื่อร่ำรวยแล้วจะประสบกับความสำเร็จในชีวิต ครับ <coughs> คุณค่าของมนุษย์วัดกันที่ไหนครับความดีครับ ครับบางคนมีความรวย คุณพ่อคุณแม่มีความร่ำรวยเราก็เห็นผ่านข่าวอยู่เสมอใช่ไหม ครับ บางคนมีความร่ำรวยมากๆนะครับพอไปทำผิด กับสังคมทำผิดถึงขั้นที่ร้ายแรง และตัวเองอาจจะมีสตุ้งสตังมีพวกมากนะครับมีนู่นนี่นั่นทั้งหลายก็เลยมีซิกแซกกันได้ใช่ไหม บางคนจนกระทั่งร่ำรวยมากๆพอไปทำผิดพอมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเข้ามาสอบก็จะถามว่าคุณรู้ไหมว่าพ่อผมเป็นใครอย่างเงี้ยไม่มีคุณธรรม ใช่ไหม รู้ไหมว่าผมใครคุณพ่อของผมเป็นใครไม่รู้กันนั้นหรือเยอะครับพี่น้อง คนที่มีความร่ำรวยไม่ใช่หมายความว่าเขาจะประสบกับความสำเร็จของชีวิต หันกลับไปดูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ความยำเกรงต่างหากล่ะ ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ต่างหากครับที่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับความยำเกรงที่มีต่อพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสั่งใช้ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสั่งห้ามเราก็หลีกห่างจากสิ่งนั้นมีคุณธรรมมีจริยธรรมและมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับฉะนั้นพี่น้องที่รักของเราครับความยากจนไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า รวยแล้วลืมอัลลอฮ์หรือเปล่า รวยแล้วเขามอบสิทธินั้นให้กับผู้อื่นบ้างหรือเปล่าจนแล้วน้อยอกน้อยใจไหมพี่น้องที่รักของเราครับในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรมครับท่านอับดุลลอฮ์บินอัมนะครับอับดุลลอฮ์บุตรอัมบุตรของอาร์ก็กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาดูด้านจริยธรรมของท่านนบีท่านนบีไม่หยาบคายและไม่เป็นผู้ที่เล่นทะเล้นนะครับแสดงคำพูดที่ไม่เหมาะสมเขากล่าวว่าแท้จริงผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคือผู้ที่มีมารยาทดีที่สุดไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสตังค์ ไม่เกี่ยวข้องกับฐานะความร่ำรวยแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราครับว่า คนที่ดีที่สุดคือ คนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ความรู้อย่างเดียวก็ไม่สามารถจะทำให้คนใดคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้นอกจากความรู้นั้นจะต้อง เคียงคู่ไปกับมารยาทนี่พูดที่เตือนตัวเองด้วยนะครับ มารยาทก็จะต้องไปกับความรู้นั่นแหละครับ เป็นคนมีความรู้นะครับแต่ไม่ใช่เป็นกอดี ครับกอดีผู้ที่ตัดสินแต่เราจะต้องเป็นดุอาตเป็นใดเป็นผู้ที่เผยแพร่อิสลามตามคันลองคองธรรมที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราวันนี้ถ้าหากว่าเราจะบกพร่องไปบ้าง กับทรัพย์สินยกตัวอย่างนะครับ ในโควิด -19 เนี่ยนะครับพี่น้องครับต้องหันกลับเอ๊ะทำไมแย่เลยช่วงนี้นะครับลองดูซิว่าไอ้ที่ขาดไปขาดคุณกำไรหรือเปล่า สำหรับธุรกิจการค้า ปิดไป3 เดือน5 เดือนกับธุรกิจการค้าหันกลับไปดูว่าเมื่อก่อนเกิดขึ้นโควิดเนี่ยได้รับเนี่ยความเมตตาจากอัลลอฮ์มากมายกำไรอย่างมากเลยแต่ตอนนี้มันอาจจะพร่องไปบ้างไม่เป็นไร นะครับ อาจจะบกพร่องไปบ้างอาจจะมีน้อยบ้างอาจจะมีน้อยกว่าแต่ก่อนอัลฮัมดุลิลลาห์เพราะหากว่ามีมากอาจจะเป็นทรัพย์สินที่นำไปสู่ความเสียหายก็ได้ฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่รักของครับในเรื่องของความยากจนเรื่องของความร่ำรวย เรื่องของความต่ำต้อยในสถานภาพของสังคมอย่าไปน้อยใจ ไม่ต้องน้อยใจครับพี่น้องครับถ้าไม่รวย ครับก็คิดว่าถ้าหากว่ารวยแล้วถ้าอัลลอฮ์อาจจะเปลี่ยน อะไรนะครับเปลี่ยนนิสัยก็ได้ คือคนเราอย่างที่เรียนตอนต้นแหละครับว่าคนเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนรถได้เปลี่ยนบ้านได้คฤหาสน์ใหญ่โตได้แต่นิสัยอย่าเปลี่ยนไปพร้อมกับความใหญ่โต นี่เป็นสัจธรรมความเป็นจริงที่อิสลามที่พูดถึงพี่น้องครับฉะนั้นสรุปพี่น้องครับวันนี้ถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งถูกทดสอบเรื่องความหิว ดูสิครับว่าท่านนบีได้กินอิ่มอย่างเราไหม วันนี้ถ้าหากว่าเรากลัว รู้สิว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกจากเมืองมักกะฮ์มามีอะไรอัลลอฮ์ได้ทรงช่วยกับท่านอย่างมากมายวันนี้ถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งนะครับบกพร่องไปบ้างเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินอัลฮัมดุลิลละห์ เรามองน้ำแก้วหนึ่งเราจะมองว่าบางคนบอกว่าน้ำแก้วหนึ่งอาจจะมองสองมุมมุมหนึ่งบอกโอ้ยน้ำเนี่ยหมดไปแล้วตั้งครึ่งแก้ว แต่บางคนมองสวยๆโอ้น้ำยังเหลืออีกตั้งครึ่งแก้วมันอยู่ที่มุมมองต่างหากเป็นน้องครับฉะนั้นวันนี้หากใครที่ทำธุรกิจทำเรื่องสวนไร่นาและบอกว่าโอ้ขาดทุนนู่นนั่นพี่น้องครับไม่เป็นไรนะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตฉะนั้นแด่หัวใจที่อ่อนล้าไปนะครับสร้างหัวใจของเราให้มีความกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงด้วยกับความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ สร้างหัวใจของเราให้มีชีวิตชีวาด้วยกับความศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างหัวใจของเราให้มีพละกำลังเรี่ยวแรงที่จะมุ่งมั่นในการงานนั้นต่อไปแต่หากว่าหิวก็คิดซะว่าไม่เป็นไรนะเรากินเราดื่มขอให้ขาสองขาของเรายืนละหมาดได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ให้เราได้มีโอกาสที่จะฉะนั้นวันนี้ครับให้กำลังใจนะครับแก่หัวใจที่อ่อนล้าพี่น้องครับ วางหัวใจไว้สูงกับอัลลอฮ์นะครับยำเกรงต่อพระองค์มอบหมายต่อพระองค์วางหัวใจไว้ให้สูงวางหัวใจไว้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหัวใจของเราจะมีความสุข หากว่าเราจน ไม่เป็นไร นะครับอัลลอฮ์จะทรงให้เราร่ำรวยและสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราไปนะครับสวรรค์จะถูกเตรียมไว้ให้กับผู้ที่เป็นฟุกะเราะห์คนยากจนที่ยำเกรงอัลลอฮ์กี่ปีล่ะ500 ปีเพราะคนจนไม่ต้องไปสอบไอ้เรื่องของซะกาตเรื่องของทรัพย์สินไม่ต้องนะครับจนแต่มีอัลลอฮ์ดีกว่าที่ร่ำรวยและไม่มีอะไรเลยร่ำรวยและไม่มีอัลลอฮ์นะครับเป็นสิ่งที่ขาดทุนมีความรู้แต่ไม่มีคุณธรรมก็ขาดทุนนะครับฉะนั้นวันนี้หัวใจที่มีความสุข หัวใจที่รักอัลลอฮ์วันนี้หัวใจที่อ่อนล้าครับพึ่งพาต่ออัลลอฮ์นะครับศึกษาอิสลามนะครับนำทางชีวิตรู้สิ่งถูกผิดชีวิตปลอดภัยครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.